สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาอยู่ในช่อง YouTube วันนี้นำเสนอเรื่องของอำเภอเขาสมิงในเขตพื้นที่ตำบลสตอหมู่ที่ 9 นะครับ ซึ่งน้ำยังคงท่วมขังอยู่เป็นระดับสูงมากตั้งแต่ 3 เมตรถึง 4 เมตร ในภาพมีกู้ภัยกำลังช่วยเหลือ ผู้หญิงซึ่งอุ้มลูกลงจากชั้นบนของอาคาร ซึ่งถูกน้ำท่วมสูงกว่า 3 เมตรแล้ว ในขณะเดียวกันครับ ความเดือดร้อนครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ 2 ถ้านับจากปี 2537 รวมวันนี้แล้วเนี่ย 30 ปีพอดีนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของเหตุการณ์ที่เรามานำเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในช่องของ YouTube ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ
Audio Jungle.